สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติวเตอร์ครับ
ยิมครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะไม่ถามแล้วเรื่องพี่เก่งถามเรื่องเมื่อวานนี้ดีกว่า
เมื่อวานเหรอ
เป็นยังไงนะครับ
วันเกิดเราอะเราพูดสิ
วันเกิดผมนะครับเมื่อวานนะครับเป็นงานวันเกิดของผมเองนะครับซึ่งวันเกิดเนี่ยมีไปแล้ว1 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งเพิ่งจัดงานเมื่อวานนะฮะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเป็นการได้เจอแฟนคลับเยอะแยะมากมายครับ200 คนนะครับแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าไม่ได้เจอแฟนคลับแบบนั่งแบบคุยกันเยอะๆแบบนี้มานานเหมือนกันเพราะว่าแบบยังไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับแบบพูดคุยเหมือนเมื่อวานนะก็รู้สึกคิดถึงอารมณ์บรรยากาศแบบนั้นฮะเพราะว่าได้เห็น แนวคิดหรือว่าในการสอบถามพูดคุยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก happy มากๆครับ
เป็นยังไงบ้างแขกรับเชิญที่เราก็รู้ว่าต้องมาอยู่แล้ว
อ่า เมื่อวานผมก็ไปเซอร์ไพรส์เขาไปร้องเพลงให้เขาฟังครับก็อาจจะมีการแบบเตรียมแผนกับ organize เล็กน้อยครับผมแล้วก็มีของขวัญให้เขาเล็กน้อยครับผม
อ่ะถามเลยทำไมต้องร้องเพลงนั้น Perfect มากเลยเพราะอะไรเพราะเขา
อ่า
perfect สำหรับเรา
เป็นเพลงที่ความหมายดีครับอยากร้องให้เขาแค่นั้นเลยครับ
อ่ะเอาท่อนไหนท่อนไหนที่อยากให้ยิม
อ่าทุกท่อนเลยครับ
เอ
<laughs> ทุกท่อ
อ เนี่ยถ้าเกิดท่อนเดียวเนี่ยได้ร้องโชว์แล้วแต่ว่าทุกท่อนไม่ต้องร้องโชว์นะ
น อ่า
เออรู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงมีเหมือนแบบ
ตอน feel ตอนนั้นรู้สึก
งงไหม
ซาบซึ้งอ่ะ หมายถึงว่า
<laughs>
feel รู้สึกซาบซึ้งรู้สึกแบบเฮ้ยโรแมนติกหมายถึงว่า คนร้องเพลงต่อหน้าเราแล้วนั่งตรงกัน
เออ
ร้องเพลงให้กัน ครับรู้สึก happy ก็เลยตอนจบก็เลยลงไปหาเลยรู้สึกว่า น่าจะร้องไห้แล้ว
มันไม่ใช่ตัดนะมันร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้
อ่า
ทั้งคู่เลยอ่ะ
เลยเอาทั้งคู่เลย
ผมเห็นเขาจะร้องไห้ตั้งแต่ผมยังไม่ร้องเลยผมก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหแบบ
ฮึบก่อนฮึบก่อนผมฮึบก่อน
ฮึบก่อนแบบเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้ไงสุดท้ายก็แบบฮึบไม่ไหว
ก็รู้ว่าเพลงนั้นส่วนใหญ่เขาใช้ในงานแต่งงานไง
อืม อุ้ย
รู้ครับแต่ผมอยากร้องให้เขาครับ
อ๋อความหมายเพลงดี
ชอบความหมายผมชอบความหมายเพลงนี้แค่นั้นเลยครับผม
แต่มันแบบ feel มันได้อยู่นะ
อ่าก็ได้อยู่แหล
feel มันได
แบบพ้ยานรักทั้ง200
ะ
คน
<laughs> เออ
200 คนแต่เดี๋ยวอาจจะมีอีกหรือเปล่าในงานวันเกิดของติวเตอร์นะฮะ
หมายถึงว่าอะไรเราจะไปร้องเพลงให้เขาเหรอ
อ่า
ก็ต้องรอติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะอีก2 เดือน
อันนี้เรา spoil ก่อน
ครับ
แล้วว่าพอแฟนๆมา พอพูดถึงของขวัญดีกว่าเป็นยังไงของขวัญที่เขาให้
ของขวัญความจริงอ่ะมีได้ของขวัญก่อนหน้านั้นไปบางส่วนแล้วบางคนก็ให้ซ้ำให้ซ้ำให้เรื่อยๆเพราะว่ามีงานใหม่แฟนคลับก็ support อะไรเงี้ยก็ได้เยอะเมื่อวานนั่ง นั่งแกะของขวัญอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวห้องไม่มีที่เดินแล้ว
อ่ะแล้วของขวัญจากคนพิเศษล่ะ
ครับเป็นเทียนหอมครับเทียนหอม
อื มอ่ะทำไมเต้ยถึงเลือกให้เขา
ไหนพูดซิไหนพูดให้ชื่นใจหน่อย
เออ ก็วันก่อนเราเห็นเขาแบบคุยเรื่องเทียนหอมกับแบบคนอื่นเงี้ยเราคิดว่าแบบ เทียนหอมดีไหมเงี้ยแบบเพราะว่ามันก็เหมือน เราคิดว่ามันเวลา <laughs> ความคิดผมนะ
อ่า
<laughs> เวลาเราไปถวายไม่เวลาเราไปถวายสังฆทานอะไรพวกเนี้ยเราจะแบบคิดถึงแบบ
ไฟดับเหรอ ถวายพระเหรอ
เทียนคิดถึงแบบหลอดไฟแล้วพวกเนี้ย <laughs> แล้วแบบมันความหมายคือแบบให้แบบส่องสว่างให้แบบมีคนแบบพบเจอเยอะๆอะไรประมาณนี้ผมก็คิดถึงแบบนั้นครับผม
โอ้ย วันหลังซื้อเทียนภาษามาเลยไง
อ้าวถ้าให้จะโกรธไหม
เออไม่เอาไม่เอา
<laughs> ปีหน้านะ
ไม่เอาก็
อุ้ยแต่เขาแบบอยากเป็นแสงสว่างให้เราอย่างนี้หรือว่าคุณคิดว่าเขาเป็นแสงสว่างของคุณ
ความคิดไง เอาละเอาคุณตอบ
ทำไม
ฮะ
คุณอยากเป็นแสงสว่างให้เขาเหรอ
ฮะก็ จริงๆก็ เป็นด้วยกันก็ support กันดีกว่าครับผม
อืมเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขามาเวหวานนะยิม
อ่า
อ่าเขา
ก็เราก็ไม่เคยขมนะห
อ่อนนะเขาอ่อนแล้วหรือเปล่า
รือเปล่า
คือเขาอยู่ใต้อานัตเราตลอดเลยนะ
ฮะ
<laughs> ฮะ
เขาอยู่ใต้อานัตเราตลอดเขาเชื่อฟังเราตลอด
อ่าไม
อ่าผมเด็ก่ดีครับผมเด็กดีจริงๆอ่าจริงหรือเปล่าเรา
แล้วหลังผมก็เด็กดี จริงอ่ะอยากดื้อตอนไหน
<laughs> ไม่บอก
เอา
อามาอัปเดตหน่อยทีช่วงนี้หยุ่มกันหรือเปล่า
อะไรนะ
ช่วงนี้หยุ่มกันหรือเปล่า
ไม่หยุมเรารักกันดีฮะ
ไม่หยุม ใช่เราแค่แบบ เรียกว่าเรียกว่ากระแสจิตมากกว่า
<laughs>
สมมติว่ากระแสจิต
เรียกได้ว่าช่วงนี้คือปรับจูนได้เตอร์คือยอมทุกอย่าง
อ่าก็ ไม่รู้ฮะก็ยอมก็ได้ครับ
ผมก็ยอมก็ได้ครับ
เฮ้ยทำไมเรามาเวอ่อนเราต้องมาแบบเป็นถือ
<laughs>
ผมเมื่อก่อนผมเคยถือแต่หลังๆผมอ่อนแล้ว
ทำไมอ่ะเพราะว่าเขาแบบยอมให้เราเลย
เออไม่เขาไม่ยอม <laughs> ผมก็อ่อนนะฮะก็สลับกันไปอย่างเงี้ยแหละฮะ
วิคุณสามารถดื้อกับเขาได้หรอติวเตอร์
อ่า
ไหนคุณอัปเดตหน่อยสิว่าคุณสามารถแบบมีอำนาจเหนือยิ้มได้ยังไง
บางครั้งฮะ จริงๆก็ไม่มีหรอกฮะ <laughs>
ครับบางอย่าง ไอ้ยมันต้องเห็นเองมันต้องเห็นเองมันไม่พูดหรอก
เออก็ต้องเห็นนะจากวันเกิดดูเขาแบบ รักเราท่วมท้น
โอ้โห ครับ
เออ ถ้า
โรแมนติกโรแมนติก
ถ้าให้เขาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับเราเราจะเปรียบกันและกันเป็นอะไร
ให้เขาเป็น เกสรดอกไม้ฮะเพราะรู้สึกว่า
อ่า
อยู่ในทุ่งดอกไม้มันปลิวฮะมันปลิวแล้วรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเสียงร้องเพลงของเขาด้วยแล้วมันแบบชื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 บแบบล่องลอย ในทุ่งกุหลาบหรือทุ่งดอกไม้อย่างสีสันสวยงามอะไรเงี้ย
เออเป็นเกสร
เลยให้เป็นเกสรดอกไม้น่ารัก
ผม
แล้วคุณอยากให้ยิมเป็นอะไร
ยิมเหรอผมอยากให้เป็นเหมือนแบบของคู่กายอะที่สามารถไปกับเราได้ทุกที่ครับผม
อ่างั้น
เช่น
เช่นอะไรเดีย เช่น แว่นตา
นะไม่ใส่นี่
ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ไง
แสดงก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะสิ
ก็เป็นแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์อะ
อ่า
ใช่เพราะว่ามันเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าขาดไปก็คือเราก็ไม่สามารถเห็นอะไรได้อะไรประมาณนี้
แบบเป็นหูอย่างนี้ได้ไหมแบบเป็นหู
เป็นหัวแต่เราอยากมองเห็นอะ
ติดร่างกายเลยไง ฮะ
คุณเป็นหัวใจเขาก็ได้นะถ้าเจออย่างนั้น
เออ
เออ
แล้วอะ
ใช่
เข้ามาเลยมาเนี่ย
อุ้ยไม่ได้อยู่อยู่แล้วเหรอเออ
ไม่ตอนนี้คือ
เสียใจเลยอ่ะ
เขาอยู่ทั้งใจแล้วฮะ
ร้องไห้แล้วกลับแล้ว
เอ้ยใจเย็น
บ๊ายบายรอเลย
ก่อนนี่ไงนี่ไงเขาก็อยู่ตลอดเรานี่ไง
เสียใจแล้ว
สุดท้ายให้น้องคู่หน่อยฝากหน่อยซีรีส์
ครับผมก็อยากฝากพี่เจคนกลางด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องมาเร็วๆนี้แล้วครับผมก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวยิมพูด
อ่ะค่ะ
ครับยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีบวงสรวงนะฮะขอให้ทุกคนเนี่ยมาให้กำลังใจกันก่อนที่จะยิงยาวถ่ายทำยาวๆเลยนะฮะถ้าเกิดมีได้ยินแบบบวงสรวงพี่เจตคนกลางทุกคนต้องแบบ อย่างนี้แบบ อย่างนี้แล้วทุกคนมาเจอกันที่งานบวงสรวงนะฮะก็คิดว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าครับแต่เดี๋ยว วันไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอ Official แจ้งอีกทีนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากTutorYim ด้วย
อ่ะ
ครับฝาก TutorYim ด้วยนะครับ
ขอเสริมนิดหน่อยฮะครับผมสำหรับใครที่รอพี่เจคนกลางอยู่ก็สามารถไปดูอย่าเล่นกับอนนท์ย้อนหลังได้นะครับที่ iQIYI หรือว่า Mandee Channel ครับผมหรือว่าจะดูนิ่งเฮียก็ได้นะครับผมหรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมีดื้อเฮียมาในภายในปีนี้เลยครับผม
ใช่ครับ
งั้นถามหน่อยพี่เฮียอะไรอย่างงี้เราจะเห็นคุณสองคนบ้างเนี่ย
อ๋อดื้อเฮียคือเห็นแน่นอนครับผม
เห็นแน่นอนครับเพราะทุกคนรู้เลย
ใช่เพราะว่าบอกเลยว่าซีนที่เราเข้ามาคือเป็น comedy แทบทั้งหมดเลยครับผม
ใช่
แล้วอย่างนี้จะไปโชว์หวานในนั้นหรือเปล่ากับวินพาวเวอร์
อื
หวานในนั้น
หวานอาจจะไม่ค่อยได้โชว์มากเท่าไหร่เป็น feel แบบ
เป็น feel แบบโตแล้ว
โตแล้วแต่ก็ โบบะอยู่
โบบาอยู่
อ่า
โบบาโบบา
งั้นอยากให้แฟนๆรอติดตามแล้วกันนะคะ
ครับคิดว่าดื้อเฮียก็น่าจะเร็วๆนี้เหมือนกันใกล้จะ on แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ